สวัสดีครับผมเก่า motorsportlive dot com นะครับวันนี้พาทุกท่านมาอยู่กันที่บูธของรถจักรยานยนต์ Honda นะครับภายในงาน Bangkok International Motor Show นะครับซึ่งจัดแสดงกันอยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับวันนี้เนี่ยเราจะพามารู้จักกับสุดยอดซูเปอร์ไบค์นะครับในตระกูล ซี บี อาร์ Series ของ Honda ซึ่งถ่ายทอดนะครับ ดี เอ็น เอ มาจากรถแข่ง MotoGP อย่าง อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี นะครับวันนี้เราจะพาไปดูรอบๆคันนะครับว่าไอตัวรถแข่งคันนี้รถซูเปอร์ไบค์คันนี้เนี่ยมันมีความพิเศษยังไงนะครับมาร์ค มาเกสสามารถคว้าแชมป์โลกกับ Honda นะครับจากการลงแข่ง เจ็ด ปี ด้วยการคว้าแชมป์โลก หก สมัยนะครับและนี่คือซูเปอร์ไบค์ที่ถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างเทคโนโลยีเข้ามาสู่รถที่ใช้ในท้องถนนได้นะครับวันนี้เนี่ยเราจะพาไปรู้จักลงลึกรายละเอียดนะครับแล้วก็มีบุคคลนะครับที่ใช้งานจริงนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในนักแข่งที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับขอเชิญครับน้องฟิล์มครับรัฐภาคเลโรจน์ครับนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับฟิล์มครับ โอ้โหฟิล์มครับ พูดถึงตระกูล ซี บี อาร์ Series มันมี ดี เอ็น เอ ที่ถ่ายทอดมาจาก MotoGP นะครับโดยเฉพาะคันนี้เนี่ย All New ซี บี อาร์ Double R R นะครับที่ ต้องบอกเลยว่ามันผมมองยังไงมันก็คือรถแข่ง MotoGP อ่ะ
แน่นอนครับ ก็คือ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น Born to Race จริง ๆ นะครับจากที่ผมได้มีโอกาสได้ทดสอบนะครับ
ครับ
ทั้งตัว Standard แล้วก็ตัวแข่งเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่า สามารถทำความเร็วหรือว่าประสิทธิภาพเนี่ยได้เหมือนรถแข่งเลย
อืม
คืออารมณ์เหมือนคุณซื้อคันนี้ไปเนี่ยสามารถไปในสนามได้เลย โดยไม่ต้องปรับแต่งอะไรเลย คือทั้งเรื่องประสิทธิภาพของเครื่องยนต์เรื่องเฟรมต่างๆเนี่ย ถ้า detail จริงๆอ่ะเราต้องมาดูกันว่าในเจาะลึกเข้าไปเนี่ยมันค่อนข้างพิเศษ
ครับ
ถ้าเห็นง่ายๆเลยคือท่อเนี่ยอย่างแรกเลยครับเป็น Akrapovic
เออ ครับผม
ซึ่งแบรนด์นี้หลายๆคนก็ทราบอยู่แล้วว่าความแรงประสิทธิภาพของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะให้พลังงานขนาดไหนนะครับ
อืมนะครับแต่ว่าฟิล์มเนี่ยเลยเคยลงขับทดสอบด้วยที่สนามช้างนะครับความเร็วทางตรงเนี่ยคุณทำไปเกือบสามร้อยเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหและ
อันนี้คือ standard นะผมยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรเพราะว่าที่ที่ความรู้สึกจากเจ้าคันนี้ที่ที่ได้ขี่ในตอน
จริงเหรอ
Honda Track Day นะครับ ก็ช่วงนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ครับ
ระบบการทำงานมันเนี่ยหรือว่าระบบเกียร์ต่างๆเนี่ยมันเซตมาสำหรับคือเกียร์ที่ผมใช้เนี่ยมันเหมือนกับตัวรถแข่งเลย
อืม
เขามีการปรับในเรื่องของอัตราทดเกียร์
ครับ
แล้วก็มี เอ็ม ไอ ยู ที่สามารถควบคุมแรงบิด control ได้ค่อนข้างดี ตรงเนี้ย
ครับ
ทำให้ผมรู้สึกขี่ง่ายทางตรงเนี่ยคือต้องบอกว่าประมาณ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ที่ลงไปขี่เพราะว่ามันก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้ไปกว่านี้อีกนะครับในการขับขี่ก็ต้องบอกว่าเกือบสามร้อยครับ
อืม โหดจริง เรื่อง feeling ในการขับขี่ฟิล์มนะครับ การเข้าโค้งหรือแม้กระทั่งอัตราทดเกียร์ต่างๆเนี่ยมันแตกต่างจากรถแข่งยังไงบ้าง
เราเราเราทำความเร็วเนี่ยกับตัวคันนี้ที่สามร้อยเนี่ยคือตรงที่กลับมาเนี่ยครับความรู้สึกกับรถแข่งเนี่ยผมแทบจะจับความรู้สึกแตกต่างเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่าเหมือนตอนนี้ไอตัว standard เนี่ยมันมีไอตัว wingless ตรงนี้เพิ่มเข้ามาเวลาเราทำความเร็วสูงๆเนี่ยขึ้นสองร้อยห้าสิบ up ขึ้นไปเนี่ยอย่างโค้งสี่ที่บุรีรัมย์อย่างเงี้ยคือจังหวะที่ผมจะเลี้ยวเข้าไปด้วยความเร็วสูงเนี่ยมันเหมือนสามารถกดรถลงไปได้
อืม
ซึ่งถ้าเป็นรถ standard ทั่วๆไปที่เคยขี่ที่ไม่มีระบบ aerodynamic อะไรเหมือนเจ้าตัวเนี้ย
ครับ
มันก็รู้สึกยากนิดนึงเพราะว่าเวลาจะเลี้ยวเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจเราคือมันจะต้องเบรกก่อนแต่เนี้ยมันสามารถเข้าไปกับในโค้งได้เลยด้วยความเร็วที่สูงแล้วก็ในเรื่องของระบบที่เป็นเรื่องโช้คอัพเนี่ยก็เป็น
อ่า
Öhlins ด้วยซึ่งเราสามารถปรับไฟฟ้าได้ในแต่ตามที่หน้าจอของเรานะครับ
ครับ มันปรับโหมดการขับขี่ได้หลายระดับนะครับ
ใช่สามารถ
คือคุณจะขี่แบบเอ่อ normal หรือขี่แบบ race เลยก็ได้นะครับ และที่สำคัญเนี่ย เมื่อกี้ฟิล์มพูดถึง winglet ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น Aero Fairing Winglet นะครับ ที่ถ่ายทอดมาจาก MotoGP เลยนะ จากรถแข่ง อาร์ ซี สองสาม วี นะครับ และแน่นอน
มีสามชั้นเหมือนกันด้วย
เออ ฟิล์ม
ด้านใน
มีครีบอยู่ด้านในนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้มาร์คมาเกสเขาได้ลงขี่ทดสอบแล้วด้วยแล้วมาร์คมาเกสเองก็บอกว่ามันเยี่ยมมาก
อืม ครับ
อ่ะ เดี๋ยวไปดูมาร์คมาเกสกันหน่อยครับ
Hello. Hello to all uh, Thai fans. Uh, just I want to inform to you that the new C B R thousand triple R is Manje Mac. Uh, I mean, I tried last year in, uh, in Montmeló, and the feeling was really similar to MotoGP bike. Uh, it's really powerful. Also, handling is uh, really good. So I hope to you can try soon and, and enjoy it, because uh, I'm sure that uh, will be amazing.
นั่นคือลีลาของมาร์คมาเกสนะครับที่ได้ลงไปขี่ All New Honda ซี บี อาร์ ดับเบิล อาร์ อาร์
ครับ
Fireblade ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่ของ Honda เลยนะครับ สมรรถนะสุดยอดมากนะครับ มาร์คมาเกสยังบอกว่า โอ้โห มันเจ๋งจริงๆ ฟิล์มเองลงไปขี่ที่สนามช้างเห็นบอกว่าเวลาต่อรอบที่ทำได้เนี่ย แทบจะไม่แตกต่างจากรถแข่งเลย
ใช่ครับ ก็ค่อนข้างค่อนข้างดีนะสำหรับรถ standard
อืม
ต้องบอกเลยว่ามันสามารถลงแข่งได้เลย
ครับ
นะครับ ด้วยสมรรถนะต่างๆ ด้วยระบบ aerodynamic การสะเทือนต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะครบมากกว่า หมายถึงว่าทำให้นักนักนักขับเนี่ยขับขี่ได้ง่ายขึ้นด้วยความเร็วที่สูง
อืม
แล้วก็พอลงไปขับขี่เนี่ยมันก็ จะใช้ประสิทธิภาพของตัวขับตัวคนขับได้ดีขึ้นด้วย
ครับผม
ประมาณนี้
แล้วรถคันนี้นะครับ นอกจากจะปรับโหมดในการขับขี่ในท้องถนนเนี่ย ก็สามารถปรับได้หลายโหมดด้วยนะครับมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นระบบสั่งการของรถด้วยนะ
ใช่ครับ
ฟิล์มเรามาเจาะลึกรายละเอียดของ
ครับ
All New ซี บี อาร์ ดับเบิล อาร์ อาร์ กันหน่อยดีกว่าครับว่าจุดเด่นของมันเป็นยังไงนะครับ เครื่องยนต์ตัวใหม่ พัน ซีซี ของ Honda ที่ใส่เข้ามาใน ซี บี อาร์ Series เนี่ยเป็นไงบ้าง
ต้องบอกว่าในในกำลังเครื่องยนต์นะครับที่ที่ที่ผมรู้สึกในคนขับขี่เนี่ยมันได้แรงบิดเยอะมากในเรื่องของแรง
ครับ อืม
torque เนี่ยทำให้มันต้องมีระบบของเรื่องของ torque control เข้ามาก็คือ
ครับ
wheelie control นั่นแหละครับการยกหน้าเพราะมันยกทุกเกียร์นะครับอย่าปิดเลย
อืม
<laughs> ห้ามปิดเลยนะครับถ้าใช้บนถนนทั่วไปเนี่ยเอ่อเราสามารถเปิดปิดได้แต่ว่าช่วงที่ผม test เนี่ยก็คือผมปิด
ปิดใช่ไหม
ฮะก็เลยได้กำลัง เครื่องยนต์หรือว่าแรงบิดเนี่ยเต็มที่เลยนะครับในเรื่องของระบบเครื่องยนต์
ครับผม
ก็น้ำหนักของตัวรถเนี่ยมันก็ส่งผลด้วยเพราะว่าเครื่องที่แรงขึ้นน้ำหนักเนี่ยเบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก
ครับ
นะครับในการ ใช้งานเนี่ยเรารู้สึกเลยว่ารถมันคล่องตัวเราสามารถควบคุมได้ง่ายขึ้น
อืม ครับผม
นะครับแล้วก็ในเรื่องของ geometric เองในเรื่องของ balance ของรถเนี่ยคันนี้เนี่ยก็คือจะต่ำลงมาด้วยผมคิดว่าน่าจะประมาณสิบมิลลิเมตรได้นะครับสิบมิล
ครับ มันก็มันก็ช่วยให้ balance รถดีขึ้นด้วย
ช่วยให้เราขับขี่ด้วยความเร็วเนี่ยหน้าคือคือรถมันจะ control ได้ง่ายในการเข้าโค้งด้วยความเร็ว
อืม แล้วก็มีจุดหนึ่งที่ครูฝึกหรือว่าวิศวกรเขาได้ brief นะ ตอนที่ให้ข้อมูลในการทดสอบเนี่ย เรื่องของการจัด
ครับ
riding position
อือฮึ
ฟิล์มขึ้นไปนั่งให้เราดูหน่อยได้ไหมว่ามันมันมีความสปอร์ตหรือว่าลงตัวเวลาในการขับขี่เนี่ยมันออกมายังไงบ้าง
ให้ผมขี่เลยก็ได้
เออมามาเลยนะครับ เนี่ยครับฟิล์มขึ้นไปนั่งนะครับ
นะครับ
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเนี่ยครับตรงถังน้ำมันเขาก็ทำเป็นเอ่อมันจะเป็นร่องลงไปนะครับ ออกแบบตรงนี้เพื่อให้หมวกกันน็อกเนี่ยคางของหมวกกันน็อกเนี่ยจะมาเกยตรงนี้อ่าเดี๋ยวฟิล์มลองลองจัดให้ดูนะครับ
ใช่ครับ ก็คือหมวกกันน็อกเนี่ยเราต้องมาลงตรงนี้พอดีนะครับในการหมอบคือถ้านั่งจากรถทั่วไปเนี่ยที่เราขึ้นไปนั่งเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันเป็นเอ่อ
ครับ
position สำหรับนักแข่งเพราะว่าหน้ารถเนี่ยมันจะต่ำลงนิดนึงนะครับในการขับขี่คือเอ่อเขาปรับท่านั่งเนี่ยให้มันใกล้เข้ามากขึ้นด้วยให้ใกล้กับด้านหน้าซึ่งรถแข่งเองก็เหมือนกันนะครับคือถ้าหมอบเนี่ยก็จะเราก็จะเอาหมวกมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับมันก็จะเป็นมุมมองเดียวกับรถแข่ง
ครับ อืม ครับ อืม
ซึ่งระบบ Aerodynamic ที่เขาใส่มาให้กับตัว Standard เนี่ยมันค่อนข้างที่จะครบนะครับในการลงไปในสนามเลยอย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับ
ครับผม โหเจ๋งมากอ่ะ เดี๋ยวมาดูโหมดการขับขี่หน่อยฟิล์ม โหมดการขับขี่
เนี่ย
ถ้าเกิดเราอยู่ในถนนจริงนะ ขี่ออกจากบ้านก่อนนะครับเราจะใช้โหมดไหน
มีหมดเลยครับ เราสามารถ set setting เป็น manual ก็ได้นะครับ
ครับ
ก็คือในตัวของเนี่ยครับ P นะครับ เห็นไหมฮะ
ฮะ
เราก็สามารถทำเป็นตัว power นี่ก็ย่อมาจาก power กำลังเครื่องยนต์ เราสามารถปรับได้นะครับ
อืม
เราก็เลือกปรับได้เลยว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะครับ torque torque เองเราก็มี
โห โห ฮะฮะ
นะครับ ส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Wheelie Control ที่เราจะสามารถปรับได้ว่าเราจะเอาเท่าไหร่เนี่ยเราสามารถปรับได้หลายโหมด
อันนี้คืออันนี้คือโหมดที่เป็น
นะครับ
manual ที่เราเซตเองใช่ไหม
นี่ใช่อันนี้คือเป็น track ที่เราจะไปลงขี่นะครับ
ครับ
นี่ก็คือเป็นฝนตกแล้วเขามีฝนตกด้วย
โหมดขี่ฝนก็มี
ฮะ อันนี้คือ อี บี นี่คือย่อมาจาก Engine Brake Engine Brake เวลาเรา change change เกียร์เนี่ยรอบรอบเครื่องที่เรารู้สึกเนี่ยมันจะมาเยอะมาน้อยก็ประมาณนี้นะครับ
ขนาด Engine Brake ก็สามารถ setting ได้
ใช่ ขนาด Engine Brake ก็สามารถ set up ได้หลาย ๆอย่าง
โอ้โห
คือมันค่อนข้างที่จะปรับเข้ากับตัวตัวนักขับนะครับ ที่จะสามารถอยากจะขับแบบไหนเราสามารถเซตคันนี้ได้ให้เหมือนที่เราต้องการ
อืม คุณอยากจะขี่แบบนุ่มนวลสบายๆในถนนออกจากบ้านก็ได้
มากกว่า ฮะ ใช่ก็คือหน้าจอเนี่ยมันก็เป็นสีสันค่อนข้างสวยงาม ก็จะมีเกียร์บอกมีโหมดเราใช้โหมดอะไรอยู่
ครับ
จับเวลาก็มี
จำเวลาด้วย
อยากจะรู้ว่าเวลาเท่าไหร่คุณสามารถเซตได้นะครับ มี lap บอก มี best lap บอก
โอ้โห
นะครับ อันนี้ก็คือเป็นความเร็วเป็นแบบว่าอิเล็กโทรอิเล็กทรอนิกส์แล้วตอนนี้นะครับ รอบเครื่องจากปกติที่ใช้เป็นวัดรอบใช่ไหมฮะตอนนี้ตอนนี้เป็นแบบ
อ่าเป็นเกจวัด ดิจิตอลแล้ว
ดิจิตอลแล้ว แล้วก็มีเราสามารถเซตด้วยว่าเราจะเปลี่ยนเกียร์ที่รอบที่เท่าไหร่
อื
นะครับ คือไฟเนี่ยมันจะขึ้นเรียงตามมาเลย
ม
สมมุติเราเปลี่ยนหมื่นสี่
ครับ
อ่าไฟก็จะขึ้นมาเลยตึ้ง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 พอหมื่นสี่ปุ๊บให้เราเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้
มันก็ขึ้นเอ่อมันก็เป็น red line ขึ้นให้เราใช่ไหมครับ
ใช่ อ่า แล้วก็ระบบเนี่ยฮะเป็น ไฟฟ้าหมดเลยนะครับ สามารถปิดได้ตาม
อันนี้คือระบบอะไรครับ
เอ่อ คือเป็นกุญแจเราไม่ต้องพกแล้ว คือเราพกใส่กระเป๋าได้เลย
นั่นน่ะสิผมจะถามอยู่ว่ากุญแจไปไหน
นะครับ เราไม่ต้องเสียบแล้วก็หมุนแล้วเดี๋ยวนี้คือ
อ่า
เก็บไว้ที่ตัวได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ควบคุมด้วยเจ้าตัวนี้ตัวเดียวนะครับ
ก็เป็นระบบ keyless นะ
ใช่ครับ
รถซูเปอร์ไบค์ตัวนี้เนี่ยก็ไม่มีกุญแจแล้วนะครับไม่ต้องมาเสียบให้มันเกะกะวุ่นวายใดๆทั้งสิ้น
ใช่ครับ ระบบเบรกด้วยนะครับที่เป็น Brembo มาให้เลย
อืม
ระบบการหยุดรถนะครับ ก็รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ นะครับในการ มาเช็คแล้วเขาก็ใส่มาให้ค่อนข้างที่จะ perfect
ครับผม
ต้องบอกแบบนี้ดีกว่า
feeling การขับขี่ครับฟิล์มนอกจากเรื่องของเครื่องยนต์แล้วเนี่ยอิเล็กทรอนิกส์ก็มีส่วนสำคัญด้วย
ใช่ครับ
นะครับอย่างที่ฟิล์มบอกว่ามันสามารถเซตรอบเครื่องยนต์ได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เซตเรื่องของเอ่อ engine brake ให้มีความหน่วงมากหน่วงน้อยได้ด้วย
อืม
แล้ว สิ่งหนึ่งที่จะมาช่วยในการต่อเกียร์ฟิล์มก็คือ slipper clutch
ใช่ก็คือไอ้ slipper clutch เนี่ยมันก็จะช่วยเราเวลาเราเวลารอบเครื่องที่ที่มี engine engine brake สูงขึ้นเนี่ยมันก็ช่วยทำให้รอบเครื่องเนี่ย
ครับ
smooth มากขึ้น เวลาเราขี่มาเกียร์หกอย่างผมในสนามแข่งเนี่ยเราเราลดเกียร์นะฮะลดเกียร์หรือเกียร์หนึ่งอย่างเงี้ย
อืม ครับ
engine brake มันก็ยิ่งจะสูงมากขึ้นทำให้เราต้องควบคุมมากแต่ไอตัว slipper clutch ตรงเนี้ยมันจะช่วยทำให้รถ smooth มากขึ้น
ครับผม
แล้วก็ยังมีไอตัว shifter
อ่า
ตัว shift shift up นะครับที่เวลาเราเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้เลยปกติแล้วเวลาเราเปลี่ยนเกียร์เราต้องยกคันเร่งใช่ไหมครับแต่อันนี้ไปเลยครับเปลี่ยนไปเลยตามรอบสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เลย
ใช่ครับ แล้วระบบอิเล็กทรอนิกส์เขาก็ทำให้ไม่มีอาการกระตุกหรือกระชากใดๆทั้งสิ้นด้วย
นะครับ ใช่ มันสามารถปรับได้ที่หน้าจอคุณได้หมดทุกอย่าง
โอ้โห
นะครับ
เรื่องช่วงล่างแหละครับฟิล์ม ช่วงล่างที่ติดตั้ง Öhlins มาเนี่ย feeling ในการเข้าโค้งนะครับ เอางี้ดีกว่า ฟิล์มบอกว่ามันคือรถซูเปอร์ไบค์ที่เมื่อคุณขี่ออกมาจากบ้านนะครับ สามารถขี่ไปลงสนามแล้วก็ลงไปซ้อมลงไปขี่ได้เลยอะ
ใช่ครับ
ช่วงล่างเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างเวลาที่เรา setting มาครับ
ยี่ห้อก็ยี่ห้อเดียวกับที่ผมใช้อยู่แล้ว
นะฮะ
อย่างทีม Honda ของเราก็ใช้ Öhlins อยู่แล้วเบรกเราก็ใช้ยี่ห้อเดียวกันซึ่ง
อืม <laughs>
performance มันก็แทบจะไม่ต่างเลยเพราะว่าใช้โช้คเหมือนกันเบรกเหมือนกัน
ครับ
แล้วรูปแบบที่ได้มาตรงนี้มันก็คือรถแข่งเลยอ่ะผมมองยังไงก็เป็นรถแข่งเพราะว่าเบรกเนี่ยคุณภาพเบรกเนี่ยคือเป็นเหมือนกันเลยนะครับ
เออ อันนี้คือเป็นเซตเดียวกับที่ติดตั้งในรถแข่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือที่จะแตกต่างก็คือน่าจะเป็นเรื่องของผ้าเบรกเหมือนผ้าเบรกเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ผ้าเบรกของ
อืม
Öhlins เนี่ยมันก็จะมีสอง สองระดับอาจจะต้องคือความเร็วที่เราใช้ในสนามแข่งเนี่ยมันใช้ค่อนข้างเยอะใช้ความเร็วสูงตลอดมันก็จะหนาขึ้นหน่อยเท่านั้นเอง
ครับ อืม
ในการที่จะใช้เบรกแต่ว่าการควบคุมอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ในส่วนที่เราใช้งานตรงนี้ดีที่สุดแล้ว
พอพูดถึงสนามแข่งการ setting ต่างๆ
ครับ
ฟิล์ม เราก็ยังมีรถคันหนึ่งนะ ที่เป็นเอ่อ All New Honda ซี บี อาร์ซี
ครับ
บี อาร์ ดับเบิล อาร์ นะครับ รถแข่งที่ใช้ลงทำการแข่งขันจริงนะครับ
ครับ
เป็นตัวใหม่ของ Honda Asia Dream Victory นะครับ
Racing ใช่ครับ
ของซักวานไซดี้นักแข่งชาวมาเลเซียนะครับ
ใช่ครับ มีโอกาสได้ทดลองแล้วเหมือนกันผมก็เลยมาพูดได้ว่าเจ้าตัว standard กับเจ้าตัวเนี้ย
ฮะ
เอ่อประสิทธิภาพแทบไม่ต่างเลยนะครับหมายถึงว่าการควบคุมต่างๆเนี่ยมันใกล้เคียงกับรถแข่งแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันก็จะเพิ่มในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ในเรื่องของความเร็วที่มันมากขึ้นเราสามารถเพิ่ม
ครับผม
option ตรงนี้ไปได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันในระดับเอเชียคือกติกามันก็มีอยู่แล้วตรงนั้น
อืม ใช่ครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเพิ่มอะไรมาบ้างฟิล์ม สมมุตินะ เอาโอเคหลักๆแหละ เรื่อง ไออุปกรณ์ที่มันจะทำให้แบบ
อ่า
หน่วงเรื่อง aerodynamic ใช่ไหม
เอาป้ายทะเบียนออกก่อนครับอย่างแรกเขานั้นไม่ได้เอาออกใช่เอาป้ายทะเบียนออกด้วยนะครับ
บางคน บางคนหลัง กระจกกระจก
กระจกข้างไม่มีนะครับเอาดูยี่ห้อแล้วก็ใช้เหมือนกันเลย
อ่า
Öhlins เหมือนกันเลยแต่อันนี้เป็น
ครับ
Showa นะครับคือเป็น
สปอนเซอร์
โช้คอ่าเป็นสปอนเซอร์
ครับ
ท่อเป็น Akrapovic เหมือนกันนะครับ
เออ
ยี่ห้อเดียวกันเกือบทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็มันก็จะมีแตกต่างยาง standard ที่จะเอ่อเป็น slick แบบมีบ้างเนาะยางสายฟ้าแต่อันนี้ก็เป็น
ใช่
slick ที่ใช้ลงทำการแข่งขันเลย
ใช่ครับเรื่องของเนี่ยครับดูดูอยากให้ดูภายนอกก็คือในเรื่องของ Aerodynamic ซึ่งซึ่งทุกอย่างเนี่ย ใกล้เคียงกันหมดเลย
อืม
คือเราดูแทบไม่ต่างเลยแค่เอาเบอร์ไปติดตรงนั้นถอดกระจกข้างออก คือรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับเราไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรเพิ่มจากด้านนอกเลย
ใช่ครับ ฟิล์มว่าไงปีนี้ Honda เราจะกลับมายิ่งใหญ่ในเอเชียได้ไหม
ผมดูจากรถที่มีประสิทธิภาพขนาดนี้แล้วก็หมายถึงว่าทีมงานตอนนี้ด้วยที่ อย่างได้นักแข่งซักวันไซดี้ลงไปขี่จับตัวรถตัวนี้ด้วยเนี่ย
ครับ อืม
ผมว่าโอกาสลุ้นแชมป์มีสูงนะครับต้องบอกเลยเพราะว่ามันควบคุม control ได้ง่าย
อ่ะนอกจากเอา All New ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ อาร์ แล้วนะครับเราจะไปดูรถที่เป็นซีรีส์ใน Super Sport หกร้อย ซีซี
อ่าเป็นซี
กันบ้าง
บี อาร์ Series เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูคันนู้นดีกว่าฟิล์ม
ครับ
สี่สี่นี่ของใครกันนะ
จำไม่ค่อยได้เลยครับ
จำไม่ได้เลยเหรอน้องรักคุณนะครับ
อ๋อ
เขาเป็นสาวแกร่ง
อ่า
นะครับน้องมุกมุกลดาสารพืชเอาเชิญครับน้องมุกครับโอ้โห
เชิญครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องมุกมาเข้าตรงนี้เลยครับอ่าโอเค
ะ ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
มายืนใกล้ๆก็ได้นะพี่
อ่ะได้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 ช่วงนี้เขาต้องเว้นระยะห่างนิดนึงใช่ไหม
ไม่เป็นไรเรามีเรามีหน้ากาก
อ่าโอเคน้องมุกครับนี่คือ All New ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์
ใช่ค่ะ
นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลย
ใช่ค่ะ
นี่คือรถแข่ง ตัวใหม่ที่ เพิ่งสร้างเพิ่งประกอบแล้วก็ setting เสร็จ
ใช่
แล้วก็มาจอดครั้งแรกที่งาน Bangkok Motor Show ด้วยในบูธของ Honda นะครับมุกลงขี่ยังคันนี้
อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ลองในในในสนามช้างนะแต่ว่าเราเราได้ทดสอบเนี่ยเป็นเป็นตัว standard แต่อันนี้คือเป็นรถที่เราจะนำไปใช้แข่ง
อืม ครับ
ใช่ก็เลยเหมือนแบบทางช่างเองอะไรเองก็เพิ่งจะเนี่ยอย่างที่พี่พี่ได้ทราบไปก็เพิ่งประกอบแล้วก็ทำแบบชุดแข่งอะไรขึ้นมา
ทีนี้มุกช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่า
ได้ค่ะ
มันมีจุดเด่นยังไงนะครับแล้วมุกคิดว่าไอ้จุดเด่นเนี้ยมันจะพาให้เรา กลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในเอเชียได้ไหม
ถ้าถ้าจุดเด่นเนี่ยคือแทบจะบอกได้ว่าทุกส่วนเนี่ยมันมีจุดเด่นทั้งคันเลยแต่ว่าที่มุกชอบขึ้นมาก็คือน่าจะเป็นเรื่องของไอเจ้าตัว winglet อย่างอย่างเหมือนตัวพันเนี่ยแต่ว่าอันเนี้ยเป็น fairing ที่ที่เราจะไปใช้แข่งตอนนี้ยังยังยังทำอะไรไม่ไม่ค่อยเรียบร้อยเพราะว่าอันเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นมันเป็นตัวแข่ง
อืม ครับ
ใช่ก็น่าจะมีเพิ่มเพิ่มของระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาในเรื่องของคันเร่งไฟฟ้า
อืม
อ่าหรือว่าระบบ อ่าข้างหน้าจออะไรเงี้ยก็จะก็จะเปลี่ยนจากเดิมค่อนค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
ครับผม
ไม่ต่างอะไรจากเจ้าตัวพันเลย
นี่ครับ ตรงนี้
อ่า
ตรงนี้เนี่ย มีจุดเด่นแล้วก็ประโยชน์ยังไงน้องมุก ช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนอย่างอย่างที่ที่พี่ฟิล์มบอกก็เพื่อเหมือนพวก aero อะไรเงี้ยเวลาที่เรา control การเข้าโค้งที่มีความเร็วสูงเนี่ยตรงนี้
ครับ เดี๋ยวก่อนสนจริงๆเลยคุณเนี่ย
<laughs> ตรงนี้ก็จะช่วยได้
มัน มันเลื้องเข้าไปลึกเลยนะครับตอน
มัน
<laughs>
นี้
ถึงไหนมันถึงไหน
คือมันเป็นตัวดักลมที่
ใช่
ส่งได้ ถึงเลยมันเป็นแบบตรงแล้วตอนนี้ก็คือตัวพันนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็ไม่ต่างกัน
ครับ อันนี้เป็นรูดักอากาศนะครับ เพื่อรีดรีด aerodynamic ลงมาข้างล่าง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็เหมือนทำให้เครื่องยนต์เนี่ย smooth มากยิ่งขึ้นในเรื่องของกำลังแรงบิดอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับ
อือหือ
ความร้อนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะตรงนี้อาจจะช่วยได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม แสดงว่าตัวลมที่เข้าไปตรงนี้เนี่ย มันก็จะแยกออกไปสองทางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลงไปที่ระบบระบายอากาศด้วย
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
แล้วพวกช่วงล่างครับมุก
ช่วงล่างนี่ต้อง
ถ้าถ้าเทียบกับ standard กับรถแข่งจริงเนี่ยเป็นไงบ้าง
ค่อนข้างแน่นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะเพราะว่าที่มุกไป test ตัว standard มาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเหมือนพอเราลงไปไปขี่ไปขับขี่ในสนามที่มีความเร็วสูงอย่างสนามช้างอย่างเงี้ยพอได้ขี่ขนาดขี่
ครับ อืม
standard นะคะยังมีความรู้สึกว่า
ครับ
เราสามารถ control เบรกแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยคือมันอยู่ค่อนข้างนิ่งมากค่ะ
อืม
แล้วก็ความเร็วในทางตรงเนี่ยคือดีกว่าเก่าแบบเยอะค่อนค่อนข้างเยอะเลยดีกว่า
ดีกว่าเดิมประมาณกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คือต้องต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่มุกที่ใช้ที่ test เนี่ยมันเป็นตัวรถแข่ง
อืม อ่าฮะ
แต่อันเนี้ยเป็น standard
ครับ
ก็เลยมองว่ามันอาจจะยังไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะมากแต่ถ้าเทียบกับ standard ตัวเก่ากับตัวเนี้ยคือก็หลายกิโลเมตรอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับ เอาง่ายๆเลยเครื่องยนต์ตัวนี้ปรับมาเนี่ย standard กับ standard ตัวเก่ากับตัวนี้แรงม้าเพิ่มขึ้นเพียบค่อนข้างแรงแรงม้าเยอะ
แต่ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นตัวที่ที่มุกใช้แข่ง
ครับ
อ่าเดี๋ยวคือถ้าอยากเห็นโฉมจริงๆเลยว่าตัว standard ที่มุก test ที่สนามช้างเนี่ยเป็นไงคือเดี๋ยวมุกให้ไปชมด้านหลังดีกว่าอ่า
เออ
ไปชมด้านหลังดีกว่า
ผมก็ขี่มาแล้ว
เอ้ย
ขี่ห
<laughs>
โอ้โห
มดแล้ว
คุณขี่ทุกรุ่นเลยนะเราอ่ะ
ได้เดี๋ยวเรา move ไปด้านหลัง
ใช่
อ้าวไปนะครับ
อะไรคะพี่เดี๋ยวเราไปดูตัวตัวนี้เลย
ครับผม ความต่างมันอยู่ตรงไหนฮะ จุดแรกเลยนะครับ ระบบ
ย่อดีกว่ามุกเรียกย่อย่อส่วนลงมาจาก
aero
ซี บี อาร์พันแล้วย่อลงมาเห็นไหมคะคือแทบจะ
เออใช่ ผมให้ดู aero fairing
ใช่ค่ะแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างจากตัวพันเลย
เนี่ยครับ ผมอยากให้ดูตรงนี้มากเลยอ่ะ นี่คือ Air Duct ช่องดักอากาศนะครับที่จะ
ครับ
เข้ามาสู่ระบบไหลเวียนอากาศก็คือ Aero Fairing เนาะ
ใช่ค่ะ
ไหลเข้ามา อันนี้มันมันเป็น fairing ที่เอ่อสำเร็จมาจากโรงงานเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือติดรถมา standard ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ในรถ
ก็
MotoGP ก็มีแบบนี้นะ
ใช่ครับ
ของมาร์คมาเกสอ่ะ
มีค่ะมีก็คือทุกอย่างอย่างที่มุกบอกคือย่อแค่ย่อส่วนส่วนซีซีลงมาก็เลยมาเป็นเจ้าตัวนี้เลยดีกว่า
เอ อ All New ซี บี อาร์ หกร้อย อาร์ อาร์ ที่ลงขี่ในสนามช้าง feeling เป็นไง
Feeling เนี่ยต้องบอกก่อนครับว่าเกียร์อย่างอย่างที่ผม test ตัวพันมาแล้วก็มีโอกาสมา test หกร้อย เพราะว่าไองาน track day วันนั้นนะไปด้วยกันทั้งสองรุ่นเลยโชคดีเราได้
อืม
test ทั้งสองรุ่นคือเกียร์ที่ใช้อ่ะเหมือนกันอีกคือรถแข่งมุกกับเกียร์ที่ใช้ standard เนี่ยมันมีการปรับอัตราทดมาเหมือนกันไอเรื่องของอัตราทดเนี่ยเขาปรับมาให้หมดแล้วนะครับ
ครับ
สามารถลงขับขี่ได้เลยคือขี่คันนี้ไปกับเจ้าตัว ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ ไปเนี่ยลงสนามได้เลยเครื่องยนต์ดีกว่าความแรงต้องถามความแรงกับตัว
ความแรง
เออ
ความแรงกับตัวแข่งเนี่ยถ้าเปรียบเทียบนี่ไม่ต่างกันเลยค่ะคือที่มุกชอบก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีที่เพิ่มเข้ามาอ่าอย่างอย่างอย่างที่ที่พี่กะบอกใช่ไหมคะคือไอ้ตัวนี้แหละตอบโจทย์ตอบโจทย์ในในเรื่องของการแข่งอ่าเพราะว่ามันมันช่วยช่วยได้นะคะเพราะว่าเวลาที่เราแบบอย่างโค้งความเร็วอย่างเงี้ยโค้งความเร็วมาเนี่ยจากเคยแบงโค้งอยู่ร้อยตอนนี้เพิ่ม
แข่งเป็นยังไง
อ่า
ได้ร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
มันก็สามารถเพิ่ม speed ในโค้งได้มากขึ้น
ใช่เพิ่ม speed ในโค้งได้มากขึ้น
เหมือนโค้งที่ที่ผมเห็นมุกเข้าโค้งอย่างเงี้ยโค้งค่อนข้างที่จะเบรกได้ลึกมากขึ้น
ใช่
ในเรื่องของระบบ
ระบบเบรก
ครับ
ระบบเบรกตอนนี้มีระบบเบรกมาช่วยด้วย
จุดเบรกที่ผมดูเนี่ยใกล้เคียงกับรถตัวแข่งเลยมันนุ่มไปหมดทุกอย่างนะครับ
อ่าเดี๋ยวลองดู riding position หน่อย
ได้เลยค่ะ
นะครับว่า ท่าของการขับขี่ที่บอกว่ามันใกล้เคียงกับรถแข่งเนี่ยมันขนาดไหนกันเชียว
มันเหมือนผมไหมไม่เหมือนนะ
เออ
ตัวพันมีใช่ไหมคะ
ลองดูหน่อย ตัวพันมี
เรามีหกร้อยก็มีค่ะตัวนี้ก็มีเห็นไหมคะเพราะว่ามันจะออกแบบมาด้วยที่ว่าสรีระของการแข่งเลยเพราะว่าเวลาที่เราใส่หมวกปุ๊บคือตรงนี้จะช่วยได้ก็คือเราสามารถวางวางหมวกได้เลยแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแบบเว้าเว้าพอดีใช่ค่ะมุกก็เลยคิดว่าเออไอ้เจ้าตัวนี้คือแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างจากจากตัวพันเลยแค่อย่างที่บอกว่าย่อส่วนลงมานิดหน่อย
เออมีเหมือนกันนะครับ ครับ ช่วงล่างตรงนี้เนี่ยไอระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ ซี บี อาร์ หกร้อย อาร์ อาร์ ตัวใหม่เนี่ยครับมันมันปรับได้กี่โหมดน้องมุก
ถ้าเป็นโหมดตอนนี้น่าจะได้อยู่สองโหมดเป็นโหมดสปอร์ตกับโหมดเอ่อตัวใช้ธรรมดาทั่วไปใช
ทั่วไป อืม
่
พอลงไปขี่ในสนามแข่งจริงๆนะครับปรับโหมดมาเป็น Racing
สปอร์ตใช่เป็นสปอร์ตเลยค่ะ
ถอดนี่ออกหน่อยนึง
ใช่
เอาเบอร์มาติด
ใช่ถอดเลยค่ะ
อืมเท่าที่ผมรู้สึกอะหมายถึงว่าเจ้าตัวพันกับตัวหกร้อยเนี่ยแพ็กเกจมันค่อนข้างที่จะคุ้มกับราคาที่น่าเอาใบจองไปเลยนะพี่นะ
เอาใบจองมาเลยไหม
ใช่อืม
โปรโมชั่นเพียบไปนะตอนนี้ทุกท่านนะครับที่เป็นแฟนๆของ
ครับ
Honda นะครับแล้วก็สนใจรถซูเปอร์ไบค์อยู่ในตอนนี้นะครับก็สามารถมาชมตัวจริงนะได้ที่บูธของรถมอเตอร์ไซค์ Honda นะครับในงาน Bangkok International Motor Show นะครับระหว่างวันที่
ครับ
ยี่สิบสี่ มีนาคมถึงวันที่ สี่ เมษายนก็ยาวๆนะสิบกว่าวันเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็มาอาจจะได้เจอฟิล์มกับมุกด้วยเนาะ
โทรมาตามได้ครับ
อันนี้อันนี้มีเรื่องราคาไหมคะอยากรู้ทราบราคามากเลยค่ะ
อ่าราคานะครับ All New Honda ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ อาร์ นะครับก็เริ่มต้นที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อ่า
บาท
แล้วก็จะมีอีกสเปคหนึ่งที่จะเพิ่มเข้าไปนะครับเป็นตัวของ
โอ้โห อ่า
ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ เอ่อ เอส พีนะครับที่มันก็จะมีการอัปเกรดในเรื่องท่อเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเพิ่มเป็นหนึ่งล้าน
ครับ ใช่หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
อืม
แต่ว่าได้ระบบ ตางๆเข้ามาเยอะเลย
มันค่อน่ข้างคุ้มเพราะว่าเหมือนเราใส่ไปให้หมดแล้วอยู่ในในคันนั้นนะครับไม่ว่าจะท่อโช้คระบบต่างๆคือถ้ามาซื้อคันเปล่าๆมาแล้วมาใส่เนี่ยยังไงมันก็แพงกว่าราคาที่เราให้ไป
ใช่ส่วนคันนี้ครับน้องมุก All New ซี บี อาร์ หกร้อย อาร์ อาร์ ครับคุ้มไหม
เริ่มต้นที่ประมาณห้าแสนเท่าไหร่นะ
ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
เก้าพันบาทใช่ค่ะ
อืมนะครับ
ต้องบอกเลยว่าคุ้ม
มันหล่อจริงๆนะ
มันหล่อมากค่ะ
นอกจากนี้ก็มีโปรโมชั่นต่างๆที่ทาง Honda เขาให้มันด้วยนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
คนที่ซื้อ Superbike ของ Honda เนี่ยในตระกูล ซี บี อาร์ Series นะครับตัวพันนะครับแล้วก็ตัวหกร้อย Super Sport ตัวนี้เนี่ยก็จะได้สิทธิ์เข้าร่วม Track Day แล้วก็มีหลักสูตรการขับขี่ด้วยใช่ไหม
อ้าวแบบนี้ก็เจอกันสิพี่
เอ้าเจอสิ
ใช่เพราะว่าอย่างผมกับทีมทีมแข่งนะครับนักแข่งอย่างน้องมุกอย่าง
<laughs>
ครับ
นักแข่งในสังกัด Honda Racing Thailand เนี่ยก็จะไปคอยอบรมเป็นโค้ชในสนามด้วยแล้วก็จะมีทีมงานที่เอ่อเป็นทีมช่างของในสังกัดทีมเลยเข้าไปช่วยเซตให้นะครับ
อืม
คืออยู่ใกล้ชิดนักแข่งเลยดีกว่าค่ะ
ก็ เออ
เรียกว่าเอาง่ายๆคือจับมือบิดกันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่
นอกจากนี้เนี่ยก็มีหลักสูตรที่ฟิล์มขี่นำ
ครับ
มุกขี่นำแล้วก็ให้ ผู้ขับขี่นะครับผู้ขับขี่ที่เป็นลูกค้าเนี่ยขี่ตามด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ใกล้ชิดครับใกล้ชิดมาก
ประกบอยู่หน้าหลังเลยครับ นั่นคือทำให้เขาได้เรียนรู้ถึงวิธีการขับขี่ที่เป็น racing จริงๆด้วย
ๆครับผม
โอเคครับทั้งหมดนี้นะครับก็ ทุกท่านสามารถมารับชมนะครับรถจักรยานยนต์ของทั้งตระกูล ซี บี อาร์ Series ของ Honda นะครับหรือแม้จะเป็นรถจักรยานยนต์ในรุ่นอื่นๆนะครับมี ทั้ง Enduro นะครับรถ street หรือแม้กระทั่งรถที่เป็นรถใช้งาน ในท้องถนนประจำวันนะครับก็สามารถมารับชมได้กันที่งาน Bangkok International Motor Show นะครับที่บูธของ
ครับ
Honda วันนี้เราทั้งสามคนก็ต้องขอลาไปก่อน
ได้เลย
ครับ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ